สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องแชมป์พระเครื่องขั้นเทพนะครับผม สนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0811081964 ได้เลยนะครับ พบกับองค์แรกเลยนะครับผม พระร่วงหลังปืนเอ้ยพระร่วงหลังลายผ้าครับผม พระร่วงหลังลายผ้าเนื้อสนิมแดงองค์นี้เปิดไว้ที่700 บาทนะครับ พระร่วงหลังลายผ้าเนื้อสนิมแดงองค์นี้เปิดไว้ที่700 บาทนะครับ นี่ครับ พิมพ์ตัดชิดครับผม องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทครับ องค์นี้พระยอดขุนพลเนื้อชินเงินครับ พระยอดขุนพลเนื้อชินเงินนะครับ กุวัดพระศรีครับผม พระยอดขุนพลเนื้อชินเงิน องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทเช่นกันนะครับ700 บาทเลยครับ พระยอดขุนพลเนื้อชินเงินครับ องค์นี้หลวงพ่อเนียมเนื้อสนิมแดงครับ เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่อเนียมไม่งั้นก็เป็นพระโกครับ เอาเป็นไม่ทราบที่ดีกว่าเป็นเนื้อสนิมแดงนะครับ พิมพ์พระพุทธครับขอไว้ที่700 บาทนะครับ องค์นี้เหรียญหนุมานหลวงปู่หมุนครับ เหรียญหนุมานหลวงปู่หมุน นี่ครับ ด้านหลังมีโค้ดต่อครับผม เหรียญกลมหนุมานหลวงปู่หมุน องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะครับ องค์นี้เหรียญหลวงพ่อกวยครับผม เหรียญหลวงพ่อกวยพระครูกวยครับผม อายุ 73 ปีครับ จังหวัดชัยนาทนะครับผม ออกวัดเขาใหญ่สุพรรณบุรีครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยครับ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเลยครับ 500 บาทเลยครับ องค์นี้เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนองค์นี้ห่วงเชื่อมแบบนี้ขอไว้ที่500 บาทเลยครับ 500 บาทเลยครับ <coughs> อันนี้เหรียญหลวงปู่เอี่ยมองค์เก่าครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมองค์เก่าครับ องค์นี้เดี๋ยวนะครับ ใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ เหลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทนะครับ 600 บาทนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงองค์เก่านะครับ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อมุ้ยครับ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ ตามสภาพครับ ออกปี 16 นะครับ เขียนอยู่ 2516 ครับ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะครับ 500 บาทครับ ครับ องค์นี้เหรียญพุทธซ้อนครับ หลวงปู่ทวดครับผม เหรียญหลวงปู่ทวดองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับ 500 บาทเลยครับ 500 บาทครับ องค์นี้เหรียญหล่อปิดตาไม่ทราบที่ครับ เนื้อสำริดครับผม หลังยันครับ เหรียญหล่อปิดตาไม่ทราบที่เนื้อสำริดหลังยัน องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทแล้วกันครับ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับผม เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินดูห่วงครับ ใหญ่ๆครับ มีปิ้นด้านหลังแบบนี้ครับ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับ 500 บาทครับ <coughs> องค์นี้พระรอดละโวครับลพบุรีครับผมพระรอดละโวลพบุรีประวัติว่าหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ นี่ครับองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับ500 บาทนะครับพระรอดละโวนะครับ พระปิดตาเนื้อผงครับพระปิดตาเนื้อผงพิมพ์หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ พระปิดตาเนื้อผงองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับ500 บาทเช่นกันครับ องค์นี้พระปิดตา ได้เป็นเนื้อผงเหมือนกันครับเนื้อผงครับ เบาอย่างกับว่านเลยครับอาจจะเป็นว่านก็ได้ครับนี่ครับ รอยกระเทาะนิดหน่อยครับองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทไม่ทราบที่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ <coughs> เป็นพิมพ์สังกระจายครับผมกุวัด ท่ามะไฟครับผมองค์นี้ตามสภาพเลยครับความเก่ามีครับผมพระสังกระจาย นี่ครับ กุวัดท่ามะไฟครับหลวงพ่อเงินปลุกเสกครับองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันครับ องค์นี้หนุมานหาเป็นดาวเป็นเดือนครับผม หลังศิวลีครับหลวงพ่อกลวยครับองค์นี้เป็นเนื้อผงนะครับองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับ พระสมเด็จครับผมพิมพ์เจดีโยครับพระสมเด็จพิมพ์เจดีโยองค์นี้ครับรอยตัดแบบนี้ครับดูครับ ขอไว้ที่500 บาทนะครับสมเด็จเล่นแค่ชอบนะครับชอบยังไงก็โทรมาได้ที่เบอร์โทร 0811081964 หรือแอด LINE ID LINE ได้เลยนะครับผม อันนี้เหรียญ หล่อหลวงพ่อไปรุ่น2ครับตอกโค้ดเลข2อยู่ครับนี่ครับ เลข2นะครับหลวงพ่อไปรุ่น2องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับหลวงพ่อไปรุ่น2ครับเปิดราคาแบ่งปันครับคิดว่าทำไมขายถูกจังอ๋อผมขายอยู่ประมาณนี้นะครับขายแพงไม่มีคนซื้อครับแค่นี้ก็เงียบแล้วครับผม <laughs> นี่พระเนื้อผงพิมพ์หลวงปู่บุญนะครับหลังยันครับพระเนื้อผงพิมพ์หลวงปู่บุญหลังยันนะครับองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับ500 บาทนะครับ องค์นี้พระผงสุพรรณครับพระผงสุพรรณเนื้อดินพิมพ์ใหญ่ๆอย่างนี้ พระผงสุพรรณเนื้อดินพิมพ์ใหญ่ๆแบบนี้รอยตัดแบบนี้ขอไว้ที่500 บาทนะครับ500 บาทครับ อันนี้ พระปิดตา เนื้อโลหะครับเนื้อโลหะเหมือน เนื้ออะไรสักอย่างนะครับเป็นโลหะไม่หนักมากครับผม พระปิดตาเนื้อโลหะแบบนี้ขอไว้ที่500 บาทนะครับเก่าๆแบบนี้ครับ เก่าๆแบบนี้ครับผม พระกิ่งเนื้อโลหะเก่าเป็นสำริดแล้วครับองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะครับพิมพ์ก้นถ้วยนะครับ ก้นถ้วยกิ่งก้นถ้วยองค์นี้เป็นกิ่งใบนะครับไม่ดังนะครับขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับผม เหรียญพระพุทธพิมพ์สามเหลี่ยมหลวงพ่อแพรครับ หลังยันพุทธซ้อนครับหลวงพ่อแพรครับปี24กว่าๆครับ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับ500 บาทครับสนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0811081964 ได้เลยนะครับ องค์นี้รูปหล่อพระชัยวัฒน์ รูปหล่อพระชัยวัฒน์ไม่ทราบที่ครับ ไม่ทราบที่ครับนึกไม่ออกครับองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเลยครับผม องค์นี้พระชัยวัฒน์จีนครับพระชัยวัฒน์จีนครับ นี่ครับรูปหล่อจีนครับรูปหล่อจีนองค์นี้ใต้ฮ่องกงใต้ หอกงเนี่ยครับใต้ฮ่องกงเลยครับเนี่ย องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับ500 บาทครับ องค์นี้พระปิดตาครับผสมเกศาของหลวงปู่โตครับผม องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับหลวงปู่โตครับ ขอไว้ที่500 บาทนะครับ นี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับพระผมไม่แพงครับมีอยู่500 600 700อยู่มาเนี่ยครับอันไหนทุนแพงหน่อยบอกแพงหน่อยครับ อันนี้รูปหล่อก้นอู่ครับรูปหล่อก้นอู่หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับพระใต้ครับพระใต้พระนครครับ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ หลวงปู่ทวดครับผมหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะองค์นี้ครับตะไบแบบนี้สวยๆอย่างนี้ขอไว้ที่500 บาทนะครับหล่อปั๊มเก่าๆแบบนี้องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะครับ อันนี้เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์เข่าร้อยครับผมพิมพ์สองหน้านะครับ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทแล้วครับ500 บาทนะครับพิมพ์สองหน้าครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์สองหน้าครับ พระปิดตายันยุ่งเนื้อโลหะครับพระปิดตายันยุ่งเนื้อ โลหะครับ องค์นี้ใครทราบที่ขอไว้ที่500 บาทเลยครับ500 บาทเลยครับ สนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0811081964 ได้เลยนะครับ อันนี้เหรียญหล่อเหรียญไซยิดครับเหรียญไซยิดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำมนต์ด้านหลังมีจานแล้วเป็นอย่างนี้เลยครับเป็นอย่างนี้เลยครับด้านหลังมีจาน แล้วอุดอย่างนี้เลยครับผม <coughs> ขอไว้ที่500 บาทเลยครับ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยนะครับข้างหลังเป็นรูแบบนี้ครับเหมือนมีอะไรสักอย่างครับเนี่ย เหมือนอุดอะไรสักอย่างอุดสีผึ้งหรือเปล่าครับขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับ องค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนนครับองค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนนองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะครับ500 บาทเช่นกันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผมสนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0811081964 หรือแอด LINE ID LINE เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากครับ